วันพรุ่งนี้ลูกรักพระองค์อย่าลืมแสดงความรักและความศรัทธาต่อองค์พระพิฆเนศในวันมหามงคลแห่งพระองค์ วันวินายกาจตุรถี ตื่นเช้าด้วยความสดชื่น ดารชันพระองค์เติมพลังบวกในยามเช้า ถ้าเราสะดวกทำบูชา ในช่วงไหนของวันก็สามารถทำได้เลยค่ะ ทำความสะอาดหิ้งบูชา จุดธูปถวายควันหอมพระองค์ และเพื่อความบริสุทธิ์ของจิตวิญญาณ จุดเทียนถวายแสงสว่าง ถวายในเวทยำ ขนมลาดู ขนมโมทกะที่พระองค์ทรงโปรดปราน ผลไม้ตามฤดูกาล สวดมนตราสรรเสริญพระองค์ ถวายอารตี และในวันอันเป็นมงคลนี้ชาวฮินดูจะถือว่ารัฐจตุรถี หรือศีลอด งดอาหาร ดื่มเฉพาะน้ำ นม และน้ำผลไม้ ในช่วงพระอาทิตย์ขึ้น และออกศีลอดเมื่อเห็นดวงจันทร์ หรือทำพิธีบูชาเสร็จในช่วงหัวค่ำค่ะ เชื่ออย่างยิ่งว่าการบูชาพระองค์ในวันแห่งองค์พระพิฆเนศ พระองค์จะพอพระทัยและประทานพรให้สมปรารถนา และผู้ศรัทธาสามารถหาซื้อขนมลาดูโมทกะ ที่พระองค์ทรงโปรดปรานได้ที่ร้าน Deva Ladoo ขนมทำสดส่งใหม่ เลือกหยิบได้ตามสะดวก และหนูนายังจัดชุดสำหรับไหว้วันวินายกาจตุรถี ไว้ในราคาสุดพิเศษอีกด้วยค่ะ พร้อมของถวายของบูชา เครื่องประกอบพิธีกรรม เทียน กำยาน อีกมากมายค่ะ ที่ร้าน Deva Ladoo ตั้งอยู่ในซอยเจริญประเทศ สิบสอง ซอยที่ติดกับโรงแรม The Empress ช้างคาน อำเภอเมืองเชียงใหม่ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สามทุ่มค่ะ พร้อมมาสักการะองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีที่พิฆเนศวรเทวาลัย ในสถานที่เดียวกันนี้ ร้าน Deva Ladoo สายมูต้องมา ขอให้ทุกท่านบูชาพระองค์อย่างมีความสุข กันปฏิปัปป้าโมรยา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ